สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 7 พฤษภาคม 2564 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวขึ้นแรงทะลุแนวต้านสำคัญ 1,800 ดอลลาร์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ โดยได้รับปัจจัยหนุนจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง bond yield อเมริกาที่ปรับตัวลดลงมาเหลือ 1.57% สำหรับ bond yield 10 ปี ตรงนี้นะคะตอบรับว่าเจเน็ต เยเลนเนี่ยนะคะที่ก่อนหน้านี้นะคะให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ว่า เธอก็ไม่ได้คาดการณ์หรือให้คำแนะนำว่าเฟดควรจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะแล้วก็ให้ความเคารพในความเป็นองค์กรอิสระของเฟดนะคะทำให้นักลงทุนในตลาดก็ปรับลด มุมมองว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยลง ส่วนเมื่อวานนี้สหรัฐประกาศจำนวนผู้ขอราชการว่างงานตัวเลขจริงออกมาถือว่าดี 498,000 รายต่ำกว่าประเมินไว้ แต่ว่าตลาดไปให้ความสนใจกับแนวโน้มการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดที่มองว่าน่าจะยังไม่ขึ้น ทางด้านกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานถือครองทองเท่าเดิม ราคาทองคำสปอตปิดตลาด 1,814 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมาถึง 28 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่ง ของสมาคมนะคะเมื่อวาน 26,500 บาทเพิ่มขึ้นมา 300 บาทค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของ Hua Seng Heng ช่วงตีสอง เพิ่มขึ้นมาเป็น 26,770 บาทค่ะ คืนนี้ 1 ทุ่มครึ่งติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐอเมริกาเดือนเมษายน หลังจากที่วันพุธเนี่ยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน ADP ออกมาเพิ่มขึ้นต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้ ซึ่งคืนนี้นะตลาดประเมินว่าตัวเลขการจ้างงานน่าจะออกมาเพิ่มขึ้น ถึง 990,000 ตำแหน่ง หลังจากที่เดือนมีนาคมเนี่ยเพิ่มขึ้น 916,000 ตำแหน่ง ตัวเลขถือว่าออกมาสูงทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะ มีผลกระทบนะคะว่าถ้าเกิดออกมาดีมากเนี่ยก็ทองคำอาจจะมีการย่อตัวลงได้เช่นเดียวกัน ส่วนอัตราการว่างงานตลาดประเมินว่าเดือนเมษายนเนี่ยอาจจะลดลงเป็น 5.8% แนวโน้มราคาทองคำ ต้องยอมรับว่าสดใสทีเดียวหลังจากที่ ปรับตัวขึ้นทะลุแนวต้านสำคัญ 1,800 ดอลลาร์ขึ้นมาได้ ซึ่งขึ้นไปทดสอบ 1,800 ดอลลาร์ 2 ครั้งแล้วนะคะและในครั้งที่ 3 ก็สามารถ ทะลุขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นแนวโน้มมีโอกาสที่จะสดใสและปรับตัวขึ้นได้ต่อ แต่ว่าช่วงในระหว่างวันอาจจะเริ่มแกว่งตัวกรอบแคบนะคะ อาจจะมีการเริ่มย่อตัวลงมาบ้างสร้างฐาน แล้วก็รอดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรคืนนี้ด้วย แนวต้าน 1,825 ดอลลาร์เป็นเป้าหมาย ส่วนแนวรับ 1,800 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,780 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองแท่งแนวรับ 26,550 บาท 26,250 บาท แนวต้าน 26,750 บาท 26,900 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนแนะนำตอนนี้ก็คงเป็นการเก็งกำไรในฟิวเจอร์ ปรับตัวลงมา 1,800 ดอลลาร์ซื้อเก็งกำไร แล้วก็จุดขายตัดขาดทุน 1,790 ดอลลาร์นะคะส่วนทองแท่งถ้ามีอยู่นะคะ 1,825 ดอลลาร์อาจจะขายไปบ้างบางส่วนได้ค่ะ ส่วนทิศทางเงินบาทวันนี้มองประเมินว่าอาจจะแข็งค่าขึ้นแต่ว่าก็เล็กน้อยเท่านั้นประเด็นที่ทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นเนี่ยมาจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงหลังจากที่ลงทุนก็ลดการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับดอกเบี้ยของเฟด นะคะแล้วก็คืนนี้ก็คงพยายามติดตามตัวเลขการจ้างงานกันอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเงินบาทก็ยังขึ้นอยู่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในประเทศอยู่ ที่มองว่าน่าจะกระทบต่อเศรษฐกิจแล้วก็ถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดีก็กระทบกับเงินบาทให้อ่อนค่าลงได้ในระยะถัดไป เงินบาทแนวรับ 31.10 แล้วก็แนวต้าน 31.25 ถึง 31.30 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ